น้องที่ผ่านการรักษามาแล้วถึง 30 ครั้งครับ โดยที่เวลารักษานั้นเนี่ย10 ครั้งก็จะมาเจอผม ในฐานะของการที่จะมีการ รีวิวนะครับ ก็คือทบทวนอาการต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น แล้วก็พร้อมทั้งทบทวนวิธีการในการรักษา และออกแบบการรักษาใหม่ทุกๆ 10 ครั้งนะครับนะน้องคนนี้ก็ คราวนี้มาเจอกันแล้วก็ดูแลกัน รีวิวกันในครั้งที่ 3 แล้วนะครับนะผมต้องจำเป็นเพราะว่าข้อมูลเนี้ยคุณพ่อแม่นี่ใส่ใจน้องมากข้อมูลเยอะมากเลยนะครับ ผมต้องอ่านจากจอนิดหนึ่งนะครับในการเล่าเรื่องน้องคนนี้นะครับ น้องเด็กผู้ชายครับนะน้องเด็กผู้ชายเนี่ยอายุตอนที่มาหาผมนี่ก็คือ 3 ขวบกว่าๆเนาะตอนที่เจอวันนี้นะครับ 4 ขวบแล้วนะครับนะตอนที่ 3 ขวบกว่าๆนี่ต้องบอกกันเลยว่าน้องเนี่ยมาด้วยเรื่องราวที่ว่า น้องเองเนี่ยมีอาการของ ออทิสติกอยู่นะครับแต่ว่าน้องเนี่ยโอ้3 ขวบกว่านี่คือพูดได้เป็นประโยคแล้วนะครับนะแล้วก็แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยน้องเนี่ยจะพูดเป็นประโยคแต่เมื่อว่าคุณพ่อคุณแม่กระตุ้นนะครับเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับคนอื่นไม่ต้องพูดถึงกระตุ้นไม่ได้เลยคุณพ่อคุณแม่กระตุ้นเท่านั้นครับถึงจะพูดถ้าไม่กระตุ้นก็จะพูดแค่คำสองคำนะครับความจริงพูดเป็นประโยคได้แล้วนะครับแต่ว่าจะไม่พูดเองเลยต้องกระตุ้นถึงจะพูดได้นะครับน้องเนี่ยจะติดปัญหาตรงนี้ครับว่า คำพูดคำแรกก็จะพูดเร็วคือน้องเนี่ยพูดได้เร็วในคำแรกๆเลยตั้งแต่ขวบกว่าๆแล้วนะครับนะแต่ว่าพัฒนาการของการพูดเนี่ยค่อนข้างช้าเลยแล้วก็ยังไม่ค่อยจะอยากจะพูดเท่าไหร่นะครับนะ ซึ่ง น้องจะนิ่งมากครับถ้าหากว่าอยู่กับคนแปลกหน้านะแล้วก็ใน ถ้ามาคุ้นเคยนะครับคุ้นเคยกันเนี่ยก็จะพูดกันได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่นะครับนะ แล้วก็ ที่สำคัญคือการแสดงออกของน้องเองเนี่ยในเรื่องของการมีอาการร่วมของออทิสติกเนี่ยก็คือเรื่องราวของการที่น้องเนี่ยกลัวเสียงมากๆนะครับเสียงคือ sensitive ต่อเสียงมากๆเลยครับเสียงปั้นจั่นเนาะที่บ้านจะเป็นโรงงานที่มีปั้นจั่นเสียงเครื่องยนต์เสียงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่เป็นเสียง รบกวนนะครับกลัวนะมีความกลัวกลัวถึงขั้นแบบ panic เกิดอารมณ์แล้วก็หวาดกลัวอย่างรุนแรงได้เลยนะครับนะแม้กระทั่งเสียงคนปั่นของขายของกลางถนนยังกลัวมากๆเลยนะครับไม่ใช่กลัวธรรมดาน้องกลัวมากครับก็เข้าข่ายเป็นเรื่องของ ความไว หรือ sensitive ต่อการรับรู้ความรู้สึกนะครับคือการรับรู้เรื่องเสียงนั่นเองนะครับแล้วที่เราเรียกว่า sensory processing disorder นะครับ SPD นะครับแล้วก็เป็นอาการร่วมอย่างหนึ่งนะที่เกิดขึ้นในเด็กๆออทิสติกจะทำให้เด็กๆเนี่ยหงุดหงิดง่ายมีอารมณ์ง่ายน้องกลายเป็นไม่ใช่หงุดหงิดเฉยๆครับกลายเป็นเรื่องของกลัวถึงขั้นแพนิคเลยนะกลัวจนทำอะไรไม่ถูกกลัวจนแบบหงอไปเลยครับงอแงสุดๆ จนคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยต้องพยายามเข้าไป รับรู้ว่าเอ๊ะน้องกลัวอะไรกันแน่เพราะตอนที่กลัวแล้วมีอาการแล้วนี่คือไม่มีทางละจะไม่สามารถที่จะไปปลอบไปถามอะไรได้แล้วเนาะก็คือต้อง ปลอบประโลมกันอย่างเดียวไม่สามารถที่เขาไปแก้ปัญหาหรือ ไป ทำให้คลี่คลายลงได้ง่ายๆแหละนะครับนะ น้องเป็นคนที่มีความจำดีมากครับนะไม่ว่าจะไปที่ไหนยังไงนะจะจำเส้นทางต่างๆดีมากๆเลยแต่ว่านี่นะครับอันหนึ่งเลยของเด็กๆออทิสติกที่มีพฤติกรรมที่ชัดเจนก็คือเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่ยืดหยุ่นครับพฤติกรรมจำกัดครับพอจำเส้นทางครั้งแรกได้ปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนเส้นทางนี่มีเรื่องนะครับมีเรื่องนะก็คือว่าทำไมไม่ไปเส้นนี้จะต้องไปให้ได้เส้นนี้ถ้าไม่ไปโวยวายนะครับประมาณนั้นนะก็จะเป็นกับทุกๆเรื่องที่จำได้ในครั้งแรกครั้งถัดไปต้องทำแบบเดิมเสมอนะครับนี่คือลักษณะเด่นของเด็กๆที่มีพฤติกรรมจำกัดเลยครับว่ามีแบบนี้ด้วยน้องมีอย่างนี้เต็มที่นะครับเนื่องจากว่าน้องเองเนี่ยตอนที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยโอ้โห นั่งนิ่งไม่สนเลยนะครับแต่ว่าจะไปมีอาการที่เป็นอารมณ์จากความหวาดกลัวตรงนั้นเกิดขึ้นแล้วงอแงมากแล้วอารมณ์จะแรงมากๆจนเรียกว่าสงบยากมากเนี่ยก็คือต่อเมื่อว่ามีสิ่งกระตุ้นและผมเองก็เลยมองว่าเอ๊ะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจาก SPD ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เลยใช้วิธีการรักษาที่เป็นแบบมาตรฐาน 12 นาที แล้วติดตามกันในช่วง 10 ครั้งแรกเนี่ย ก็ได้ความอย่างนี้ครับว่าในช่วง 10 ครั้งแรกที่ทำไปนั้นเนี่ย TMS ครั้งที่ 2 ที่ 3 เนี่ยนะพอทำไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยมีการพูดที่ดีขึ้นกว่าเดิมเลยคือสามารถไปกระตุ้นให้น้องเนี่ยพูดออกมาเป็นประโยคได้ นะแล้วก็น้องเล่าเรื่องอ่านนิทานเล่าเรื่องเนี่ยออกมาเป็นเรื่องราวทั้งเล่มได้เลยโดยที่คุณพ่อแม่ตกใจมากว่าเอ้าที่เคยสอนไปคิดว่าจำไม่ได้จำได้หมดแล้วก็เล่าเรื่องพูดมาเปิดนิทานแล้วก็พูดไปเหมือนกับอ่านเลยแต่จริงๆก็คือจำได้ไม่ใช่อ่านไม่ได้อ่านนะครับแต่จำในหัวได้แล้วก็พูดออกมาเป็นประโยคประโยคนะอย่างนั้นได้เลยนะครับน้องสมาธิค่อนข้างดีต่อจิ๊กซอว์ได้นานๆเล่นพับกระดาษได้นานๆนะครับแล้วก็อยู่โรงเรียนเนี่ยเริ่มนะครับเริ่มเล่นกับเพื่อนได้แล้วจากเดิมที่ไม่ค่อยเล่นกับเพื่อนนะครับพอทำผ่านไป10 ครั้งนะครับ ก็ ปัญหาเรื่องของการควบคุมอารมณ์ของน้องก็ยังมีอยู่ครับยังมีปัญหานี้อยู่เพราะว่ายังมีเรื่องของตัว SPD นะครับที่มีความกลัวนะต่างๆอยู่พอสมควรนะครับแต่ไงก็ตามในเรื่องของการสบตาต่างๆเนี่ยดีขึ้นเริ่มกล้าเข้าไปคุยกับคนอื่นมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับก็จะเห็นว่าใน 10 ครั้งแรกนั้นเนี่ย TMS เนี่ยช่วยในเรื่องของภาษาได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับอย่างอื่นๆเนี่ยเริ่มดีขึ้นบ้างนะครับนะ10 ครั้งถัดมาแล้วครับผมไม่ได้เปลี่ยนวิธีการรักษานะครับยังคงวิธีการรักษาที่เป็นมาตรฐานของที่นี่ที่มีความแรงต่ำแล้วก็คลื่นน้อยเนี่ย12 นาทีอยู่นะครับนะแล้วพอถัดมาในรอบที่จะตุ้นรอบหลังๆอีกนี่ก็คือมาติดตามกันนี่ก็คือยังเห็นว่า น้องยังสื่อสารตรงๆเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะไม่อยากได้อะไรก็บอกว่าให้เอาไปให้คนอื่นอะไรทำนองนี้นะครับคือแต่ว่าน้องพูดประโยคยาวๆเริ่มได้แล้วนะครับนะ ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเลยถ้าตอนไหนได้ตะโกนเสียงดังๆนี่โอ้โหพูดชัดเจนมากเหมือนคนปกติเลยนะครับนะ ตอนที่อยู่กับครูเนี่ยก็ไม่ค่อยจะ พูดคุยอะไรเท่าไหร่นักนะครับนะ เคยกลัวเรื่องของเสียงตอกเสาเข็มเนาะที่บ้านมีการตอกเสาเข็มพวกนี้อยู่ด้วยเนี่ยก็ตอนนี้ไม่กลัวแล้วนะ เคยกลัวคนแปลกหน้าก็กลัวน้อยลงแล้วนะครับนะนั่นก็คืออาการของ SPD เนี่ยดีขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับนะครับนะแล้วก็พูดคุยกับเด็กในวัยเดียวกันก็เริ่มมีมากขึ้นแล้วครับนะ สุดท้ายเลยมาติดตามกันเมื่อวันนี้นะวันนี้เลยวันนี้มาติดตามกันเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องเนี่ย มีสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมอีกก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับเราเริ่มยืดหยุ่นได้มากขึ้นฟังเหตุผลกันมากขึ้นนะครับอารมณ์ที่ มีมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะ มีมาบ้างก็สามารถควบคุมแล้วก็ฟังเหตุผลกันมากขึ้นนี่คือข้อที่ดีที่ตามมาในตอนนี้ก็คือว่าฟังเหตุผลมากขึ้นแต่น้องยังมีความกลัวในระดับที่ทำให้เกิดมีอาการแพนิคอยู่บ้างแต่ว่าเปลี่ยนระดับความกลัวตรงนี้ลงมานะครับว่ายังกลัวคนใส่แมสคนมีหนวดนะครับกลัวเสียงอะไรต่างๆนะครับที่ บางครั้งเนี่ยไม่กล้าลงจากรถด้วยซ้ำไปนะครับเวลาจะไปซื้อของคนใส่หมวกแก๊ป ปิดหน้าใส่แมสอย่างเงี้ยกลัวครับนะแล้วก็ เป็นสิ่งที่น้องยังมีอาการของ SPD อยู่ถึงแม้ว่าจะน้อยลงก็ตามนะครับแล้วก็น้องเนี่ยพูดคุยภาษาอังกฤษได้เยอะมากๆเลยร้องเพลงภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้โหได้ดีแล้วก็เริ่มมีโทนเสียงที่เป็นเมโลดี้แล้วครับก็คือเสียงขึ้นขึ้นลงลงเป็นเพลงที่ฟังออกเลยว่าร้องเพลงอะไรนะครับนะได้ชัดเจนขึ้นจากเดิมที่เป็นเสียงโทนเดียวนะครับนะเรียกว่า ภาษาการพูดต่างๆเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็การเล่าเป็นประโยคเนี่ยน้องจะสามารถเล่าเรื่องราวจากที่โรงเรียนจำชื่อเพื่อนทุกคนได้หมดเลยพูดเล่าเรื่องของน้องของเพื่อนแต่ละคนได้เองเลยโดยที่ว่าคุณพ่อแม่เองอาจจะมีการชี้นำประโยคคำถามอยู่บ้างนะครับแต่ก็ทำให้มีการพูดเป็นประโยคต่างๆเยอะทีเดียวสิ่งที่ขาด ของน้องก็คือว่าโอ้โหยังเป็นเหมือนเดิมครับว่าตอนอยู่โรงเรียนนี่เป็นคนละคนกันอยู่ที่บ้านครับนะอยู่โรงเรียนเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้เลยแต่พูดน้อยนะครับแล้วก็ไม่งอแงเลยครับแต่ว่าอยู่ที่บ้านงอแงง่ายมากนะครับแล้วก็งอแงก่อนที่จะรู้ว่าน้องต้องการอะไรด้วยซ้ำไปตอนหลังๆคุณพ่อคุณแม่จับทางได้ก็รู้วิธีเข้าไปจัดการกับน้องอย่างไรที่จะทำให้น้องเนี่ยสงบลงก่อนแล้วก็ถึงจะถามความต้องการได้ว่าต้องการอะไรแก้ปัญหาไปก็จะจบนะบางทีเนี่ยถึงขนาดว่าไปดูสิ่งของในห้างในโลตัสอะไรอย่างเงี้ยครับพอดูเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าสิ่งของที่น้องอยากได้นั้นเนี่ยกว่าจะมาพูดบอกความต้องการคือขับรถออกมาแล้วครับ แล้วพอรู้ความต้องการต้องขับกลับไปเอาสิ่งของนั้นถึงจะสงบลงได้ประมาณนั้นนะครับนะก็มีการติดยึดมีพฤติกรรมที่จำกัดของตรงนี้อยู่ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับแต่ไงก็ตามเนี่ยก็คือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้พัฒนาดีขึ้นดีขึ้นได้เรื่อยๆเลยโดยเฉพาะยิ่งครับผมมีการปรับเปลี่ยนโปรโตคอลในการรักษาอยู่ไปควบคุมอารมณ์ที่น้องงอแงเหวี่ยงง่ายสวิงง่ายตรงนี้ให้ลดน้อยลงซึ่งมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยใช้วิธีการปรับเปลี่ยนที่ ช่วงแรกเนี่ยเปลี่ยนเป็นการกระตุ้นเพียงแค่10นาทีนะครับตอนหลังผมปรับมาเป็นกระตุ้น11นาทีครับนะ โอ้โห อาการต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์สวิงพฤติกรรมต่างๆที่ออกมาในเชิงของการที่ไม่สบอารมณ์มากๆนั้นเนี่ยลดน้อยลงไปฟังเหตุฟังผลกันได้มากขึ้นอันนี้เปลี่ยนแปลงชัดเจนมากเลยครับคุณพ่อแม่เนี่ยมีความพอใจอย่างยิ่งนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นถัดจากนี้ไปผมก็บอกว่าในเมื่อเริ่มต้นดีจากการที่เราปรับเปลี่ยนโปรโตคอลในการรักษาตรงนี้มานะครับสิ่งที่เราวางแผนถัดไปก็คือว่าน้องทำครบ30ครั้งแล้วผลลัพธ์ของการรักษาเนี่ยดีมากทีเดียวแต่ว่าอาจจะต้องมีการเมนเทนหรือบำรุงรักษาของการรักษาต่อเนื่องไปก็คุยกันว่าลองใช้วิธีว่า ทำการรักษากันด้วยการเว้นวรรคนิดหนึ่งจากเดิมสัปดาห์ละ1ครั้งครับกลายเป็น2สัปดาห์ต่อ1ครั้งจากนี้ไปนะครับแล้วก็คอยติดตามกันดูว่า2สัปดาห์ต่อ1ครั้งน้องยังคงสามารถ เมนเทนหรือว่ารักษาระดับความ ดีตรงนี้ ที่มันดีขึ้นตรงนี้ที่อารมณ์สวิงน้อยลงตรงนี้ไปได้เรื่อยๆหรือเปล่าถ้าไปได้เรื่อยๆก็จะใช้วิธีการเมนเทน2สัปดาห์ต่อ1ครั้งไประยะหนึ่งนะครับและจนครบ10ครั้งแล้วก็คุยกันใหม่อาจจะเป็นช่วงยาวนานเกือบครึ่งปีเราถึงได้คุยกันทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือแนวทางการรักษาที่วางไว้สำหรับน้องซึ่งมีอายุเพียงแค่4ขวบนิดๆเองในตอนนี้นะครับ